คิว แอนด์ เอ ของ The Blue Studio ที เอช เป็น คิว แอนด์ เอ ที่มีคุณภาพ เชื่อผมสิมีคุณภาพ เอาล่ะ เรามาอ่านคอมเมนต์เขาดีกว่า ว่ามีคนถามอะไรบ้างอย่างผม คิว แอนด์ เอ น้องครับ รู้จักโจโจ้หรือเปล่าครับ คิว แอนด์ เอ ครับ พี่ได้แรงบันดาลใจมาจากช่องอันไหนครับ ว้าว คิว แอนด์ เอ พี่ชอบอาชีพอะไรครับ คิว แอนด์ เอ พี่พี่อยู่จังหวัดไหนครับ พี่เล่น map Fishing อยู่ไหมคะ Fishing ตกปลาป่ะ คิว แอนด์ เอ พี่ชอบวิดีโอแนวไหน นี่โนเอง อยากถามเกม หนึ่ง สูงเท่าไหร่ น้ำหนักเท่าไหร่ สอง อายุเท่าไหร่ สาม ขี่มอเตอร์ไซค์เป็นไหม <laughs> สายเลือดเด็กแว้นน่ะเนาะอืม สี่ มีเพื่อนสนิทคือใครบอกมา โอ้ โอเค เกมจะมาไหม What the fuck ขอถามอีกข้อ พี่เป็นอะไรกับ Pop me y tv Pop me y เฮ้ยชิบหายแล้วไงกู กูฝันร้ายแน่นอนคืนนี้ โอเค แต่รอ คิว แอนด์ เอ นานมาก ว้าว ก็คำถามแต่ละคำถามนั้นมีคุณภาพมากทุกคำถามมีคุณภาพจริงๆฮะ เหมือนคำถามนี้ฮะ ขอถามมีข้อ พี่เป็นอะไรกับ Pop Me Y TV ไหมฮะ นี่แหละฮะ มีคุณภาพจริงๆฮะ ผมเชื่อถือได้ว่ามันมีคุณภาพนะฮะ โอเคนะฮะ ใครที่สงสัยว่า พี่ครับพี่ทำไมเดี๋ยวทำไมพี่ไม่ยอมลงเออ อ่าน คิว แอนด์ เอ สักทีละฮะ ก็คือเขาบอกผมมาว่าเขาจะลงเดือนหน้า เข้าใจนะ เขาจะลงเดือนหน้า ซึ่งคำถามของ FC อ่ะ ผมก็ต้องมาบอกอยู่แล้วอ่ะเขาเป็น FC ที่น่ารักมากอ่ะ แบบแบบเหมือนผมอยู่ในนรกแล้วพระเจ้าตากลงมาเกิดอ่ะ พระเจ้าตากลงมาเป็น The Bowl Studio ที เอช บอกว่า เออพ่อมี Y TV ข้ายื่นข้อเสนอให้เจ้ามาจับมือกับข้าซะสิ มาอยู่ด้านมืดด้วยกันไม่ใช่ ก็หากใครยังไม่ได้พิมพ์คอมเมนต์นะครับ หรือว่าคำถามโดนโดนใจ คิว แอนด์ เอ โดนใจอะไรบ้าง blah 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 ว่าไปก็รีบเขียนซะนะ เพราะเขาจะลงเดือนหน้าแล้วสำหรับวันนี้ Pop me y TV อย่าลืมติดตามช่องผมด้วยนะสำหรับวันนี้ Pop Me Y TV ขอลาก่อนละ bye.